สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะนำทุกท่านนะมา เที่ยวตรงนี้นะครับตลาดดอยมูเซอร์ใหม่นะครับ ตลาดดอยมูเซอร์ อำเภอแม่สอดนะครับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแต่จริงๆมันอยู่ใกล้ ทางฝั่งจังหวัดตากนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมันจะมีหมอกนะครับ หมอกแล้วก็จะมีฝนตกโปรยปลายนะครับอันนี้ก็มาจาก ผลพวงของพายุ มู่หลานนะครับ จะเห็นได้ว่า ข้างบนนี้นะจะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ มองไม่เห็นแล้วนะครับจาก การ มองผ่าน โทรศัพท์นะครับมันจะมองไม่เห็นแล้ว ก็จะเป็นผลพวงจากพายุ มู่หลานนะครับที่จะพัด เข้าสู่ประเทศไทยในช่วงของวันที่ สิบสองนี่นะครับสิบสองสิงหาคมนี้นะครับ ด้านหน้านี้นะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็นตรง ถนน สายเอเชียนะครับถนน สายหลักนะครับซึ่งก็ จะเห็นว่า จะเต็มไปด้วยหมอกนะครับเต็มไปด้วยหมอกแล้วก็ สายฝนโปรยปลายเล็กน้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้นะครับ ก็จะต้อง เพิ่มความระมัดระวังนะครับถนนอาจจะลื่นได้นะครับ หรือว่าสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็จะต้องตรวจเช็คลมยางของท่านให้ดีนะครับ อย่าไปเติมลมยางจนแข็งเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะสไลด์หรือจะลื่นได้นะครับเวลาขับรถในช่วง หน้าฝนหรือว่า ในช่วงที่ว่า ถนนลื่นนะครับ นี่ตลาดดอยมูเซอร์นะครับตลาดดอยมูเซอร์ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวยังตลาดข้างในนะครับ ตลาดดอยมูเซอร์ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นพวก ผักผลไม้นะครับแล้วก็จะเป็นพวก ของกินนะครับของขบเคี้ยวนะครับพวก แคบหมูนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อสัตว์อะไรก็มีเหมือนกันนะครับ พวกหมูป่าไก่ป่านะครับมีนะครับ นี่ครับกาแฟสดดอยมูเซอร์ก็มีครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไป เดินตลาดข้างในกันนะครับวันนี้ จะเต็มไปด้วยหมอกนะครับหมอก
องุ่นเข้ามาชิมได้
นี่ครับนี่ก็มีองุ่น อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
องุ่นแม่มด
องุ่นแม่มดเหรอ อ๋อมันจะเป็นพวง พวงยาวๆแบบนี้เนาะ นี่ครับ แม่ค้าพ่อค้าแม่ค้า
ห้าสิบบาทเลยลดให้เด็กเนี่ย วันแม่ลดให้เด็กห้าสิบบาทเลย ชิมได้ไม่ซื้อก็ได้นะเนี่ยมีอยู่ข้างหน้า
นี่ครับองุ่นจากเมืองจีนก็มีนะครับ
องุ่นชิมได้ในถุงล้างแล้วถุงละสิบบาทเลย
อ่าองุ่นจากเมืองจีน อันนี้คืออะไรนะฮะ
ชิมได้รวมได้นะสามอย่าง
องุ่นแม่มด
อะโวคาโดสามโลร้อยบ้างคะเนี่ย
อ่าโลละร้อยแปดสิบบาทนะครับองุ่นแม่มด มันจะเป็นผล
นี่หวานกว่า
ผลแบบนี้นะฮะ
อันนี้ก็ชิมดูอันนี้ก็หวาน โลเท่ากันโลละร้อยห้าสิบ ไม่ซื้อก็ได้ชิมได้วันหลังมาซื้อได้
นี่ครับแตงเมลอนนะครับแตงก็มี แตงแอปเปิ้ล
เมลอนนี่สีเขียวข้างในสีเขียวมีไหม
สีเขียวก็มี มีครับเนี่ยกลม
อ๋อเล็กๆนี่เหรอ
ๆชิมเขาเลยก็สิบเท่าเลย
นี่ครับแคบหมูครับแคบหมูไร้มันแคบหมูทอด
องุ่นสิบบาทสิบบาทแล้วเนี่ย
นี่ครับแคบหมูเจ็ดถุงร้อยนะครับเจ็ดถุงร้อยก็มี
อ่านู่นนู่น
แบบนี้ฮะ
เดี๋ยวก็กินได้ไม่ปูยางเนี่ยเดี๋ยวลองกิน
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนี่นะครับ อันนี้เป็น เมลอนทิเบตนะครับเป็นแตงเมลอน แอปเปิลก็มีนะครับ แอปเปิลฟูจิ อันนี้ลูกพลับนะฮะลูกพลับ ลูกพลับ ลูกพลักสดสดหวานกรอบนะครับ น้ำผึ้งก็มีนี่ฮะนี่ฮะที่ที่ที่ว่าเป็นหมูป่านะครับจะให้ดู หมูป่านะครับหมูป่า นี่หมูป่าตัวเมียสดๆนะครับ เนี่ยให้ดูเนื้อ เออจะให้ดูนี่ครับนี่อันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดจะมีอยู่ที่ อ่าที่ตากนะครับที่อำเภอพบพระกับที่ อ่าเชียงใหม่นะครับที่เชียงใหม่ก็จะเป็นแหล่งอะโวคาโดนะครับ ที่ตากนี่ก็จะมีตรงที่อำเภอพบพระนะครับ ก็จะมีเป็นแหล่งอะโวคาโดเลยนะครับ
อ๋องั้นสามโลร้อย
อันนั้นจะใหญ่กว่า
อ่านี่ครับอะโวคาโดบัคคาเนียนะครับบัคคาเนีย
ข้าวเหนียวก็มี
อ่าจะเหนียวมันแล้วก็จะมีพวกพันแฮทนะครับจะมีพวกพันแฮท ด้วยนะครับ
ครับพันนี้จะเป็นสามร้อย
อ่านี่นะครับนี่ก็จะเป็นพันแฮทแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูกันไปนี่มันจะเป็นพวกพันธุ์พื้นเมืองนะอันนี้จะเป็นพันแฮทละ ซึ่งมันก็จะเป็นตะปุ่มตะปุ่มอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าพันแฮทพันแฮท นี่ครับพวกบุตเจ็ดหรือว่าพวก พันธุ์พื้นเมืองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับพริกหวานก็มีนะครับพริกหวานพริกหวานก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทางพวก อ่าทางเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เอา เขาบอกว่าไม่ซื้อห้ามจับนี้เราไปจับแล้วนะครับอืม นี่ครับพริกหวานนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูป้ายร้านเขาหน่อยนะครับ อ่านี่เป็นป้ายแบบอ่าที่เขาจำหน่ายอะโวคาโดนะครับ ก็นี่ร้านลิลลี่นะครับร้านลิลลี่ตลาดดอยมูเซอใหม่นะครับอ่า เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรให้ดูเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง อ่า นี่ครับป้ายอยู่ข้างบนนะครับเห็นกันหรือเปล่าเอ่ยป้ายอยู่ข้างบนอ่าเดี๋ยวจะให้ไปดูใหม่ อ่านี่ครับร้านลิลลี่นะครับขายส่งอะโวคาโดนะครับ อ่าก็จะมีทั้งอะโวคาโดในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็จะมีจากทางเวียดนามแล้วก็ทาง อ่าประเทศ เพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านนะครับพวกพม่านี่ก็มีนะครับ ก็สนใจก็มา อ่าติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ร้านลิลลี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินให้ทั่วๆนะครับทั่วๆอันนี้จะเป็นตรง อ่าตลาดใหม่นะครับตลาดดอยมูเซอร์ตลาดใหม่ นี่ครับพวกพริกขี้หนูพริกสวนอะไรก็มีนะครับ อ่าโซนนี้จะเป็นผักนะฮะ นี่ฮะจะให้ดูพวกอันนี้จะเป็นแตง แตงกวาดอยนะครับแตงกวาดอย ผักเขียวผักขมก็มีนะครับ อะโวคาโดอะโวคาโดที่นี่จะเป็น อย่างที่บอกไปนะครับอำเภอพบพระจะเป็นอำเภอที่ผลิตอะโวคาโดนะครับ เยอะสุดเลยแล้วก็จะมีทางเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ก็จะมีอะโวคาโดเหมือนกันนะฮะ อ่านี่นะฮะนี่จะเป็นพวกพืชผักนะครับ พืชผักเมืองหนาวนะฮะจาก แถวนี้นะครับก็จะเป็นยอดมะระ กับ พวกกะหล่ำนะฮะ กะหล่ำปลี ที่นี่นะครับที่นี่จะเป็นเหมือนกับว่าอยู่ในหุบเขานะฮะ อ่าอยู่บนอยู่อยู่บนเนินเขานะฮะแล้วทีนี้มันก็ จะมีหมอกแบบนี้นะถ้าในวันที่ฝนตกหรือว่า ในช่วงหน้าหนาวนะครับจะมีหมอกแบบนี้นะฮะ
หนาว
นี่ครับแคบหมูครับหมูแผ่นหมูฝอยหมูเส้น เยอะแยะเลยนะครับที่นี่ อ่านี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูลูกพลับนะลูกพลับที่ ที่ว่ากันนะครับ ลูกพลับจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกพลับ ลูกพลับก็สี่โลร้อยนะครับสี่โลร้อย ผลพลับจะเป็นแบบนี้นะครับ สีเหลืองเหลืองผลพลับก็จะมีอยู่ทางเชียงใหม่นะครับ ที่เชียงใหม่แล้วก็ทางอำเภอพบพระก็มีนะครับ อำเภอพบพระก็จะมีอยู่ที่ บ้านบ้านอุ้มเปี้ยมนะครับบ้านอุ้มเปี้ยมตำบลคีรีราชนี่ก็จะมี การปลูกลูกพลับต้นพลับนะครับแล้วก็จะมีการผลิต ผลพลับให้เหมือนกันครับ สำหรับพลับนะครับลูกพลับหรือว่าผลพลับนี้จะต้องไป แต้มน้ำยานะครับแต้มน้ำยาเพื่อที่ให้จะให้มันสุกนะครับไม่อย่างนั้นนี่มันจะฝาดนะครับ มันจะฝาดแล้วก็มันจะกินไม่ได้แต่ถ้าที่เขาแต้มน้ำยามาเนี่ยมันจะกินได้นะครับมันจะหวานกรอบแล้วก็มันจะ อร่อยมากเลยนะฮะพวกนี้ก็จะกินได้หมดเลยนะครับ อ่านี่จะเป็นลูกพลับนะครับพลับ อ่านี่ครับพลับ อ่านี่ครับลูกพลับที่ว่าเอาไปแต้มน้ำยาหรือว่าเอาไป อ่าเอาไปบ่มนะครับมันจะต้องอยู่ในถุงแบบนี้นะแล้วก็จะมีการ กำหนดวันนะว่ามันจะเปิดได้เมื่อไหร่นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับถุงอันนี้ก็ถุงสิบโล สิบโลสองร้อยนะครับเขาจะห่อมาแบบนี้นะ จะแพ็คมาแบบนี้แล้วก็เมื่อ เมื่อมันจะเอามาขายแล้วว่าจะแกะออกมาก็ต้องแกะมาวางแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็ สามารถมาเปิดขายได้นะครับแล้วก็ ผ่ากินได้นะครับมันจะไม่ฝาดนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำทุกท่านนะครับมา เที่ยวชมตลาด ดอยมูเซอร์นะครับตลาดดอยมูเซอร์ ตลาดใหม่นะครับ กันแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็จะ เต็มไปด้วยสายหมอกนะครับ จะมีหมอกลงมาแบบนี้นะครับเนื่องจาก ผลพวงของพายุมู่หลานนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบสอง สิงหาคมนะครับวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาติ ก็วันนี้ก็จะมีหมอกมีสายฝนโปรยปลายนะครับแล้วก็หมอกก็จะลงกัน หนาตาแบบนี้นะครับ ขาวโพลนไปหมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นำทุกท่านมา เที่ยวชมมาชมตลาด ดอยมูเซอร์ใหม่แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ